Vios 1.5 mid เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับสีดำคันนี้นะคะ สีหายากเลยนะคะ เข้ามาทีไรคืออยู่ไม่ถึงอาทิตย์สักทีนะคะ ก็ติดจองแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ แต่คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่รีบเอาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเลย สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็เป็นสาขาที่ 3 นะคะ สาขาสุวินทวงศ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ Toyota Vios 1.5 mid คันนี้นะคะ ทะเบียน 4119 นะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เพราะว่าคันนี้สีนี้นะคะเข้ามาทีไรนะคะ ไปไวทุกทีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะพี่ๆคะจัดไฟแนนซ์มีให้เลือกถึง 10 ธนาคารเลยนะคะ เป็น 10 เกิน 10 ด้วยนะคะพี่ๆคะท่านใดนะคะที่อยากปรึกษาจัดไฟแนนซ์นะคะ ติดต่อหาแนนได้เลยที่ 0929714647 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ ก็เป็นแอด ID นะคะ เป็น narawan_ หรือว่าขีดล่างนะคะ nan นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ Full Option มากๆเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆคะ Daytime Running Light นะคะ มีให้ด้วยนะพี่ๆขามาพร้อมไฟตัดหมอกนะ ด้านหน้านะคะ กระจังของเขาเป็นสีดำเงานั่นเองพี่ๆขาดูได้เลยคันนี้เข้ามาใหม่นะพี่ๆขายังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ ไม่มีบุบลักยิ้มแม้แต่นิดเดียวเลยนะ เพราะว่าคันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะ เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพแล้วก็จะใหม่กว่านี้อีกเลยนะคะพี่ๆคะแต่คันนี้นะคะก็ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนั่นเองนะคะแล้วก็ไปดูในส่วนของแก้มกันชนนะคะพี่ๆคะไม่มีนะคะแบบแก้มกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะดูได้เลยนะคะ และไปดูกันในส่วนของล้อยางนะคะล้อยางนะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะพี่ๆคะยาง ตัวนี้นะคะได้ไปในปี 2024 นั่นเองค่ะพี่ๆค่ะได้ยางปี 24 นะคะพี่ๆดอกยางร่องลึกนะคะ อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ Vios ไว้ใช้งานนะพี่ๆค่ะขึ้นชื่อว่า Toyota Vios นะคะ ก็ขึ้นชื่อเรื่องอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ดูได้เลยนะคะ พี่ๆคะตัวโช้คนะ แห้งๆเดิมๆแบบนี้เลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ และในส่วนของสีแต้มจุดโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่เลยนะคะพี่ๆคะคันนี้นะคะ ราคาดีด้วยนะ ปี 2017 นะคะพี่ๆคะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 70,000 เท่านั้นเองพี่ๆใครอยากได้ไปใช้งานนะต้องคันนี้เลยสีดำนะ สีหายากนะ เข้ามาใหม่ทีไรไม่เหลือถึงแบบอาทิตย์สักทีนะคะ ก็กระจกด้านข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกมองข้างเนาะและในส่วนของตัวนี้ได้ไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนั่นเองนะคะพี่ๆคะ มือจับนะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเป็นของแท้ของเดิมของโตโยต้านั่นเองนะคะ ด้านในนะคะได้เป็นสีดำนะคะ สีดำตัดด้วยสี rose gold สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆขา เบาะหนังนะคะพี่ๆสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานั่นเองนะคะพี่ๆขา ด้านในนะ อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ปรับเลยนะคะพี่ๆคะอันนี้คือเข้ามาใหม่ก็คือเห็นได้เลยว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวลิ้นชักนะคะ ตรงกลางนะ คู่มือนะคะ มีให้ครบนะคะพี่ๆคะคู่มือนะสำเนารถ ภาษีพรบเรามีให้ลูกค้าแล้วครบเลยเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไปต่อที่อื่นเลยนะคะ ภาษีต่อเรียบร้อยตามปกติเลยนะคะคันนี้นะคะ ดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะนี่ ให้ดูเม็ดอาร์คเลยนะคะพี่ๆขาเรียงสวยกันแบบนี้ และไม่มีสนิมเกาะกินเลย เพราะฉะนั้นรับประกันโครงสร้างนะพี่ๆขาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากรอใหม่เลยนะคะทำไมถึงได้มั่นใจว่าบริษัทเพชรยนต์ไม่มี รถที่แบบว่าชนหนักพลิกคว่ำมา เพราะอะไรเลยหนึ่งเลยนะคะเรานะคะจัดไฟแนนซ์กับธนาคารนั่นเองนะคะพี่ๆขาเพราะฉะนั้นธนาคารเนี่ยเขาก็จะต้องตรวจสภาพรถด้วยนะคะพี่ๆขาและของเรานะคะ มีตรวจสุขภาพรถให้ฟรีถึง 274 รายการเลยนะคะพี่ๆขามาดูที่หัวน็อตเสาบีกันนิดนิดนึงนะคะเสาบีนะคะไม่นี่เห็นไหม สีเดียวกับตัวรถเลยนะ หัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอนนะคะพี่ๆขา นี่สวยๆแบบนี้เลยสีแห้งสีเดิมนะพี่ๆขาอ่ะ ใครที่อยากได้ไปใช้งานติดต่อหานั้นได้เลย 0929714647 นะคะ ไปดูกันในห้องโดยสารกันบ้างนะ ห้องโดยสารนะพี่ๆคะกว้างขวางนะคะ ใช้งานในกรุงเทพต่างจังหวัดได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ เบาะหนังทั้งคันเลยนะคะเบาะหนังสีดำตึงๆเลยนะคะ พี่ๆคะไม่มีขาดนะ ดูได้เลยได้ไม่มีหลุดนะคะพี่ๆคะเข็มขัดนิรภัยมีให้ครบทุกจุดแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ แอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้นะคะหรือว่าถุงลมนิรภัยนะคะพี่ๆขออภัยทีนะถุงลมนิรภัยมีให้คู่หน้าแล้วนะคะอ่ะส่วนด้านในตัวนี้ก็ นี่เลย ตัดด้วยสี rose gold สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวพาไปดูกันที่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะนี่ ดูได้เลยนะคะคันนี้รู้สึกว่าจะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะพี่ๆคะ ทะเบียน 4119 นะคะพี่ๆสวยๆเลยด้านหลังนี่ Toyota Vios นะคะพี่ๆคะ นี่ให้ดูด้านหลังเลย ด้านบนตัวรับสัญญาณเป็นเสาสัญญาณนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหลังเปิดนะคะ ใช้ได้ทั้งกุญแจไขแล้วก็เปิดจากด้านในนะคะพี่ๆคะอ่ะ ไปดูกันถึง กระโปรงหลังรถบ้างนะคะ ด้านหลังเนาะเปิดด้านท้ายมานะคะ หัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะสีแห้งสีเดิมปกติแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะอ่ะดูได้เลย นะตัวนี้ฝากระโปรงท้ายนะคะพี่ๆหัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดเม็ดอาร์คอยู่ครบรูปทรงวงรีนะคะพี่ๆคะอยู่กันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะเรียงๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆไฟเบรกดวงที่3นะคะมีให้ด้วยนะคะตรงนี้นะ อ่ะ นี่ และในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ มีให้ด้วยนะคะพี่ๆคะนี่ นะคะโยโกฮาม่านะคะ ในส่วนของล้อ อะไหล่นะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมซีลทางมะพร้าวพี่ๆคะ ยังเป็นสีเดิมขอสีคล้ายๆ เปลือกไข่ไก่เนาะอ่ะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แผ่นรองตัวนี้มีให้ด้วยนะคะพี่ๆคะนี่ ตัวนี้ปิดได้นะ นี่ สวยๆเลยพี่ๆคะคันนี้ 1.5 มิตรนะคะ รุ่นมิดนะคะ สีดำส่วนมากก็หายาก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเลยพี่ๆคะสีดำรู้สึกว่าจะหายากมากๆนะคะ พี่ๆอ่ะนี่ด้านท้ายของเขารูปทรงสวยงามนะเหลี่ยมสันตัวรถคมนะคะไม่มีบุบลักยิ้มนะคะพี่ๆคะนะ อ่ะไปดูที่ด้านขวากันบ้างนะอ่ะ ให้ดูกันแบบทุกจุดเลยนะคะพี่ๆคะนี่ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาใหม่มากๆเลยนะคะคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะนี่เม็ดอาร์คนะแกะให้ดูเลยนะคะพี่ๆขาไม่มีสนิมนะคะพี่ๆขาไม่มีการชนมา ถ้าชนมาตัวนี้จะไม่ได้อยู่เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขามันจะแบบว่าและสนิมกินก็คือมันจะเป็นคราบสนิมเนาะถ้ารถน้ำท่วมนะคะ อ่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวไปดูกันว่าลองสตาร์ทดูว่ามันจะติดไหมเนาะอ่ะให้ดูกระจกนิดนึงนะคะ เป็นของแท้ของเดิมของโตโยต้านะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะเม็ดอาร์คนะคะยังแบบ เรียงสวยๆเลยนะคะพี่ๆขานะคันนี้ได้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของระบบสตาร์ทเขาก็ยังคงเป็นกุญแจอยู่นะคะ มีกุญแจให้ถึงครบเลยพี่ๆขา3ดอกเนาะอ่ะ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะพี่ๆขานี่เห็นไหมมีโหมดรับมีโหมดอ่ะปรับเพิ่มระดับเสียงได้ด้วยนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอก็เป็นของแท้ของเดิมของ Toyota นะคะ นี่โลโก้ Toyota ชัดเจนมากนะคะ อ่ะ ทั้งนี้นะคะเชื่อมนี่ตัวนี้ก็มีสายเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เชื่อมบลูทูธได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะ ส่วนมากพวกนี้เขาจะทำมาแล้วเนาะ อ่ะและในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ในส่วนของตรงกลางนี้นะคะ ก็มีจอแสดงผลของอุณหภูมิแอร์นั่นเองนะคะพี่ๆค่ะปรับ แอร์เย็นความเย็นนะคะ และตัวนี้ก็เป็นพัดลมนั่นเองนะคะ ระบบพัดลมนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นออโต้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เป็นออโต้พี่ๆขาใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ นะตรงกลางนี้ก็ มีลิ้นชักนะคะ อ่ะขออภัยค่ะไม่ใช่ลิ้นชัก มีเก๊ะตรงกลางนะคะ ใส่ของได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดนะคะพี่ๆอยู่ครบทั้งสองนะคะนี่มีให้กระจกใช้งานได้ตามปกตินะคะ จอดนะคะ ติดไฟแดงเนาะอยากเสริมสวยนิดนึงนะสำหรับท่านที่ผู้หญิงเนาะก็เสริมสวยได้เลยในรถสบายเลยนะคะ อ่ะราวมือจับนะคะ มีให้ครบทั้งสี่ประตูนะคะ ด้านบนนะคะ สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะไม่มีรัน ขออภัยค่ะ ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยเจิมนะคะ พี่ๆขาสวยๆเลยนะคะพวงมาลัยนะคะ พี่ๆก็นี่มีตัดสี Piano Black ด้วยนะคะ ตัวนี้ 1.5 mid นะคะ พี่ๆปี 2017 สีดำนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 70,000นะคะ พี่ๆอ่ะนี่ เลขไมล์ 77,910 กิโลนะคะ พี่ๆค่ะ คือเลขไมล์ก็ถือว่าน้อยอยู่นะคะ พี่ๆค่ะน่าใช้งานนะคะพี่ๆใครสนใจติดต่อหาแนนได้เลยที่ 092 971 4647 นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง แต่ในส่วนของห้องเครื่องเนี่ยต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่าของเรายังไม่ได้ทำการสปานะคะสำหรับคันนี้นะ รถเข้ามาใหม่นะคะพี่ๆค่ะยังไม่ได้ทำการสปาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยเห็นได้เลยโลโก้โตโยต้านั่นเองนะคะพี่ๆค่ะเครื่องเดิม ขอแจ้งนิดนึงนะคะ แต่เมื่อกี้ก็แจ้งไปแล้วเนาะว่ามันจะสภาพแบบว่าไม่ได้แบบใหม่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการสปานะคะพี่ๆค่ะคันนี้ก็อ่ะนี่หัวน็อตนะคะ แต่รับรองได้เลยนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมนะคะพี่ๆขาไม่มี แบบน็อตไม่เคยขยับนะคะ เม็ดอาร์คนะอยู่ครบเรียงสวยแบบนี้เลยนะคะฉลากมอกนะคะพี่ๆขาเครื่องเดิมเครื่องแท้นะคะ จาก ของโตโยต้าเลยนะคะกรอบไฟไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะคะพี่ๆขานี่ได้ดูได้เลยนะสวยๆแบบนี้พี่ๆขาราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะพี่ๆขา ได้เป็นโตโยต้า 1.5 mid นั่นเองนะพี่ๆขานะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตัวนี้นะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะของโตโยต้านั่นเองนะคะพี่ๆคะแผ่นกันร้อนมีมาให้นะคะ รูปทรงวงรีเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะพี่ๆขาฉลากนะคะ ยังไม่เคยแกะเลยนะคะอ่ะนี่ สวยๆเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะพี่ๆขาไม่เคยขยับไม่เคยถอดสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แบตเตอรี่นะคะของ B-Quik นั่นเองนะคะ สวยๆเลยทั้งคันเลยนะคะพี่ๆขาใครที่อยากได้คันนี้ติดต่อหาแนนได้เลย 0929714647 นะคะอ่ะสำหรับนะคะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะ ก็สำหรับข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าเสียงอาจขาดหายไปตอนช่วงไหนเนาะแนนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเนาะหากสนใจอย่าลืมนะพี่ๆขาคันนี้ Toyota Vios 1.5 มิตรนะคะ ปี 2017 สีดำนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 77,000 โลนะคะ แล้วก็ราคา 379,000 นะพี่ๆขา เอกสารมีครบนะคะ ภาษีพรบมีให้ครบแล้วนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อแนนได้เลยนะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ